คุณเคยสงสัยไหมครับว่าภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายเข้าไปให้รัฐบาล ทุกครั้งที่คุณซื้อของ ทุกครั้งที่เงินเดือนออก หรือทุกครั้งที่คุณค้าขายได้กำไรกำลังถูกนำไปใช้กับอะไร ถ้าเราอยากรู้ว่าอนาคตของประเทศกำลังเดินไปในทิศทางไหน ให้ไปดูที่การจัดสรรงบประมาณครับ
เราจะเหลือเงินที่จะใช้ได้จริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 930,000 ล้านบาท เราเห็นละว่าถนนไปละ 50,000 ล้าน น้ำไปละ 36,000 ล้าน เอาไปใช้หนี้อื่นๆ คืออย่างเช่นหนี้ของธกส.ก็ไปอีกละ 60,000 ล้าน มีอาวุธด้วย ปีนี้เหลืออยู่ประมาณ 16,000 ล้านบาท
ปี 2566 ที่กำลังจะมาถึงนี้เป็นปีที่สำคัญอย่างยิ่งในการกำหนดอนาคตของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโจทย์เฉพาะหน้าที่ต้องนำพาประเทศให้หลุดพ้นออกจากวิกฤตโควิด หรือโจทย์แห่งยุคสมัยที่จะต้องร่วมกันออกแบบประเทศให้สามารถรับมือกับความท้าทายใหม่ๆได้ แต่ถ้าเราไปดูการจัดสรรงบประมาณ 3.185 ล้านล้านบาทในปีสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เราจะค้นพบครับว่ามีหลายส่วนที่ยังไม่ตอบโจทย์ทั้งสองโจทย์นี้ ในส่วนของขนาดงบประมาณยุคหลังโควิดเป็นยุคที่เศรษฐกิจยังคงฝืดเคือง คนตกงานหรือเสมือนว่างงานหลายล้านคน และธุรกิจ SME ล้มหายไปแล้วหลายหมื่นราย แต่ในขณะที่หลายประเทศทั่วโลกมักจะเพิ่มงบประมาณเพื่อช่วยเหลือประชาชนในวิกฤตเช่นนี้ แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กลับเลือกที่จะใช้งบประมาณน้อยไปกว่าที่ใช้ในช่วงก่อนโควิดด้วยซ้ำ ในขณะที่เราต้องการลงทุนเพื่อสร้างงานกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่งบลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศกลับถูกปรับลดลงถึง 10% โครงการลงทุนส่วนใหญ่ก็ยังคงหมดไปกับการสร้างถนนมากกว่าการลงทุนเพื่อสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ให้กับประเทศเคียงข้างอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ยังคงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู ในขณะที่ภัยคุกคามต่อความมั่นคงมีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นแต่รัฐบาลยังดูเหมือนจะมองถึงแค่ความมั่นคงในนิยามเดิมๆและยังคงเพิ่มงบบุคลากรของกระทรวงกลาโหมอย่างต่อเนื่องมากกว่าการลงทุนกับการเผชิญภาวะโลกรวนด้วยการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือการช่วยประชาชนและภาคการเกษตรรับมือกับการขาดแคลนพลังงานหรือภัยธรรมชาติที่จะตามมาในขณะที่ประชาชนทุกช่วงวัยกำลังเดือดร้อนกันอย่างทั่วหน้าแต่เราก็ยังไม่เห็นการตั้งงบเพื่อเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุอย่างถาวรให้กับผู้สูงอายุที่มีจำนวนมากขึ้นเรายังไม่เห็นการตั้งงบเพื่อฟื้นฟูการเรียนรู้ให้กับนักเรียนหลายล้านคนที่ประสบปัญหาการเรียนในช่วงโควิดเรายังไม่เห็นการตั้งงบเพื่อให้พ่อแม่มือใหม่ทุกคนได้รับเบี้ยเด็กแรกเกิดครบถ้วนทุกคนอย่างถ้วนหน้าและเราก็ยังไม่เห็นการตั้งงบเพื่อเพิ่มการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตให้กับประชาชนที่สูญเสียโอกาสในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในขณะที่อัตราส่วนงบประมาณของท้องถิ่นยังต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว และยังเต็มไปด้วยงบที่ท้องถิ่นไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ หรืออิสรภาพในการใช้ แต่งบประมาณของราชการส่วนภูมิภาคที่ถูกแต่งตั้งโดยส่วนกลาง กลับเพิ่มขึ้นถึง 25%โดยขาดการมีส่วนร่วมที่เพียงพอของคนในพื้นที่ ถึงแม้ว่างบประมาณฉบับรัฐบาลประยุทธ์จะยังไม่ตอบโจทย์ของประเทศ พรรคก้าวไกลเราจึงขอเชิญชวนทุกคนส่งเสียงเข้ามาครับ ว่าอยากเห็นงบประมาณในปีหน้าถูกใช้แบบไหน ด้วยการร่วมกันดูงบประมาณ และนำเสนอทั้งการเขียน หรือการอัดคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน 2 นาที และลงทางช่องทางโซเชียลมีเดียของท่าน พร้อมกับติดแฮชแท็กงบประมาณฉบับก้าวไกล มาร่วมกันทิ้งทวนปีสุดท้ายของรัฐบาลประยุทธ์ ด้วยการส่งเสียงถึงงบประมาณที่ประชาชนอยากเห็น และออกแบบงบประมาณที่จะวางรากฐานเพื่ออนาคตใหม่ของประเทศไทยกันครับ